สำหรับมื้อนี้นะคะเฮาก็ได้มาทำการดำนานะคะ แปลงสาธิต ข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์ของเฮาค่ะกล้าได้ยี่สิบมื้อก็สิงามจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่บุ้ยเบิ่งค่ะ
ระหว่างแถวอยู่ที่ยี่สิบเซน นะครับ ระหว่าง ต้นอยู่ สิบเซนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวแฮปปี้การเกษตรที่เคารพรักทุกท่านค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาก็ได้มาทำการดำนานะคะ แปลงสาธิต ข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์ของเฮาค่ะ พี่น้องเนี่ยค่ะ อายุกล้าได้ยี่สิบมื้อค่ะกับพ่อดำพอดีค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของกล้าเอามาใกล้ๆค่ะ ข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์ค่ะค่ะ เบิ้งหากมันค่ะ กล้าได้ยี่สิบมื้อกับสีงามจังซี่ล่ะค่ะ พี่น้องนี่บุ้ยเบิ้งค่ะ กล้าเกิดดีเป็นหายเลยค่ะ พันธุ์เขาเกิดทุกเมล็ดเลยเด้อค่ะ บุญนะคะเบิ้งรถดำหน้าเพิ่นไปค่ะดำได้สองหนาหน้าแล้วค่ะ ติดดีอยู่เด้ค่ะ ลงไปใกล้ๆเบิ้งดูค่ะผุนต้นเขา ปาดเบิ้งต้นเขาพี่น้องคุณน่ะ ติดดีอยู่เด้ค่ะ ค่ะ อยากสอบถามพี่หน่อยเจ้าของรถดำได้อค่ะว่า อ่าเฮาเพาะกล้านี่ค่ะ อายุจักมือค่ะ มันยังสิพ่อลงอ่าแปลงดำได้ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบวันไม่เกินหนึ่งเดือน
อ๋อกล้านี่สิบห้าถึงยี่สิบมื้อบ่เกินเดือนหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ แม่นค่ะ
แล้วแต่พันธุ์เขาวะค่ะ อันใดใหญ่ อ่าโตดีโตบ่ดีจังซี่ได้บ่ค่ะ
อืม ก็พันธุ์ข้าวคัน กขหก นี่ก็ อ่า การเจริญเติบโตเขาก็สิดี ก็สิบสองมื้อก็ดำได้
อ๋อค่ะ
กขหก ค่ะ ไอ้ ส่วนพันธุ์ข้าวอย่างอื่นก็เฉลี่ยประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะจังของหอมวิสุทธิ์นี่ยี่สิบมื้อบ่ค่ะพี่หน่อยนี่
แม่นค่ะ
อ๋อยี่สิบมื้อ ข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์ของเฮานี่ สิใหญ่ซ่าแหน่จักหน่อยอยู่ค่ะพี่น้องแล้วก็ สิมีอายุการเก็บเกี่ยวช้ากว่ากอคอหกเฮาประมาณสองอาทิตย์ค่ะลำต้นก็สิประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนี่แหละค่ะก็เตี้ยก็บ่เตี้ยสูงก็บ่สูงแล้วก็บ่ล้มค่ะพี่น้อง คือลักษณะก็คือ ทนแล้งทนฝนได้ดีค่ะในสภาวะอ่า อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาค่ะ ซึ่งเหมาะค่ะกับการแปลงเพาะปลูกอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หน้าตมค่ะ ทั้งนาตมหน้าโคกก็ดีค่ะ พี่น้องหน้าโคกเฮาก็ใส่หยอดเอาก็ได้ค่ะสำหรับ
ย่าจบไปหยัง
พันธุ์ ข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์ของเฮาค่ะ ซึ่งเมล็ดทุกเมล็ดนี่ค่ะก็
เรียน
ต้งดีได้อค่ะ พี่น้อง ออกมาสู่เมล็ดเลยค่ะ
งอกดี
งอกดีป่ะค่ะพี่หน่อยแมนงอกดีเช่นหนึ่งไร่นี่เฉลี่ยนี่กล้าจักถาดพี่หน่อย
แม่นค่ะงอกดี อ่า หนึ่งไร่เฉลี่ยห้าสิบถาดค่ะ
อ๋อห้าสิบถาด
อืม หนึ่งไร่ใช้เมล็ดพันธุ์สิบกิโล
สิบกิโลได้ห้าสิบถาด
แม่นค่ะ
สมมติว่าสี่ไร่เฮาดำนี่ก็
ก็สอง
ห้าสี่ยี่สิบ
จ้ะ สองร้อยถาด
อ๋อสองร้อยถาดโดยประมาณนะคะอ๋อตามพื้นที่นะคะ
จ้ะ จ้ะ
ลักษณะของหาก หากข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์ค่ะพี่น้องเบิ่งมีแต่หากเลยค่ะนี่พูดน่ะ หากหลายหลาย ไปซ้ำมันสิติดดีดีค่ะเบิ่ง
หากเป็นแพอยู่บัดนี้
เพิ่น เพิ่นเพิ่นได้ใส่ดินมาหลายเลยค่ะได้ใส่ดินแกบมาหลายนี่น้อยๆหนึ่ง ได้ใส่แต่ข้างหน้าเลยค่ะ
ประหยัดดินครับ
ประหยัดดินเลยค่ะในการเพาะปลูกที่เหลือเป็นหากหมดค่ะ
ของเฮานี่เจ็ดเจ็ดไร่อยู่หม้องเดียว
อืม
นี่เวลา
แล้วบ่มื้อนั้น
เวลาเอามาเวลาเอามาอันออกจากถาดเพิ่นก็สิม้วนมากสิค่ะพี่น้องเพื่อง่ายต่อการขนย้ายนี่ค่ะ
เป็นไร่เดียวเป็นไร่เดียวแม่นบ่ เป็นจักไร่
บ่แล้วมันเป็นนาของเจ้า
แบบนี้ค่ะ
บ่เป็นหยังบ่ครับบ่หัก
มันเป็นไร่เดียว
อ่า
กันบ่
ไหลบ่เป็นหยังค่ะบ่หัก
สี่ห้าไร่อยู่
โอ
หักกะติดคือ้เก่าค่ะ เขามันน่านตาย
โอ
ก็ก็บ้อกบ่ถูกพี่น้องเพราะว่าเราก็เบิ่งหน้านานำมันสิดำได้ง่ายได้ยาก
นี่ค่ะประมาณนี่ค่ะเขาเอิ้นหนึ่งถาด ห้าสิบถาดห้าสิบถาดต่อหนึ่งไร่
มันคือว่า
นี่ค่ะผู้ใดสิ
อืม
มันก็สิ
เพาะปลูกสิบกิโลกรัมต่อหนึ่งไร่เขาที่ใส่ไปเพาะนะคะ
ลักษณะนี้บ่นะ ดิน
อยู่นี่สี่ไร่
บ่ความหมายดิน
กับเขาสี่สิบกิโลกรัมได้สองร้อยถาดค่ะ
ดินบ่ มันเป็นดินทรายเด้
ดิน
นะคะผลออกมาก็สิเป็นจังซี่แหละค่ะนี่
ดินทรายเรา
ข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์ของเราอุ้ยหอมกล้าพี่น้องหอมห่วยห่วยอยู่
เวลาโยนเวลาเรา ไปลงแปลงสิมันติดดินเราบ่ทราย
เป็นตะหนึ่งกินแซ่บแท้น้อนี่เนาะ
หยิบมาอยู่แม่นบ่
หยิบได้ล่าง
นี่ครับระยะห่าง
ดอกใบสองคันแม่นมันแล้ว
ระยะห่างของ การดำเนาะครับเนาะ ระยะห่าง ระหว่าง นี่สิประมาณยี่สิบเซนเนาะครับเนาะ ระหว่างแถวอยู่ที่ยี่สิบเซน นะครับระหว่าง ต้นอยู่ สิบเซนเนาะครับ นี่คือการดำนา ที่แปลง สาธิตนะครับที่แปลงสาธิตแฮปปี้การเกษตรเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ พี่น้องครับ เราเตรียมแปลงไว้แล้ว นะครับ นี่คือ แฮปปี้การเกษตรนะครับ
ค่ะก็ อ่ารถดำนาก็สิใช้เฟียงนาปังน่ะค่ะ เพราะว่ามันปรับระยะถี่แล้วก็หยิบ ไอ้ที่ว่าหยิบน้อยหยิบหลายเราก็ตั้งหยิบหลายหยิบปานกลางแล้วก็หยิบน้อยนะค่ะ อ่า สำหรับผู้ที่มีกล้า อ่า บ่พอพื้นที่เราก็สามารถหยิบออก หยิบน้อยก็ได้ให้มันพอนาเรา อันนี้ก็หยิบหลายค่ะ
อ๋อเอาก้าไปอันเอาไปเพาะอังสิสมมุติว่าก้าสิว่าพ่อยิบหน่อยก็ได้
แม่นค่ะ
ยิบหลายก็ได้
จ้ะ สมมุติว่ากล้าเราบ่เจริญเติบโตบ่ดี ถาดใดมันเสียเฉลี่ยแล้วบ่เป็นตาพอนาเราก็หยิบออก
อ๋อ
ค่ะ
หยิบออกหมายถึงเอารถบ่ครับ
หยิบน้อย
ยิบหน่อย
หยิบน้อย
หยิบหน่อย
ปรับ
ตั้ง
จ้ะ
ปรับปรับหูมัน
ปรับ
จ้ะ
เอาหน่อยลง
มันไอ้รถดำนา
อืม
แสดงว่านี่กล้าเยอะมัน
เรามันก็สิมีตัวตั้ง
แสดงอันนี้กล้าเยอะค่ะ
กล้าเยอะ
ค่ะ จ้ะ
แฮปปี้การเกษตรกล้าหลายค่ะก็เลยยิบหลายค่ะ
จ้ะ หยิบหลาย
เน้นปริมาณยิบหลาย
อืม
หยิบหลายดำถี่
กล้าเท่าหลายค่ะ
ค่ะ
แต่บ่มีน้ำนะ
คุณนะคะทีมงานแฮปปี้การเกษตรมาอยู่ซื่อๆเลยค่ะ
ก็ปลูกมาแล้ว
เบิ่งพ่อใหญ่นั่นผุนแล้วเฮ็ดอีหยังอยู่พุ่นค่ะพุ่นเสียเขียวๆพุ่นค่ะ
กินอีหลีพี่เอ้ย
กอลงมันวะ
อันเด้
เห็นได้ชัดว่ากระปู
ไหน
เอออันเด้
กระปู
กระปูมากินต้อหน้าต้อตาเลยเด้พี่น้องนี่ป๊าดสักสิมากล้าไทยยืนเฝ้าอยู่กะกล้ากิน